สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระขุนแผน กรุวัดบ้านกลาง พระขุนแผนกรุวัดบ้านกลาง เป็นพระกุที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของจังหวัดสุพรรณบุรี นับเป็นพระกุโบราณที่มีอายุการสร้างมาหลายร้อยปี มีความงดงามทางพุทธศิลปะ และทรงพุทธคุณเป็นเลิศ จัดเป็นพระยอดนิยมชั้นแนวหน้าของวงการพระเครื่องเลยทีเดียว ผู้สร้างเมื่อพิจารณาจากพุทธศิลปะแล้ว บ่งบอกว่าเป็นพระในสมัยอยุธยาตอนกลาง เพราะมีศิลปะที่อ่อนช้อยงดงาม เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ซึ่งโบราณอาจารย์และผู้ทรงคุณวุฒิได้ตั้งข้อสันนิษฐานไว้สองประการ ประการแรกคือ พระขุนแผนกรุวัดบ้านกลางนี้ น่าจะเป็นพระพิมพ์ที่สร้างในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อครั้งเดินทัพมาที่เมืองสุพรรณบุรี เพื่อสู้รบกับกองทัพพม่า ซึ่งมีพระมหาอุปราชเป็นแม่ทัพใหญ่ จึงทรงสร้างพระเครื่องไว้ที่วัดบ้านกลาง เพื่อให้ทหารออกรบนำติดตัวไว้ เพื่อให้แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นมิ่งขวัญในการสงคราม เมื่อการสงครามสิ้นสุด เหล่าทหารจึงนำพระทั้งหมดมารวมไว้ที่วัดบ้านกลางตามเดิม แล้วสร้างพระเจดีย์บรรจุไว้ เนื่องด้วยในสมัยนั้น ถือเป็นคติของคนโบราณว่า พระต้องอยู่ที่วัด ข้อสันนิษฐานประการที่สองคือ เนื่องจากมีพระขุนแผนกรุวัดบ้านกลาง พิมพ์หนึ่ง ซึ่งมีพิมพ์ทรงเดียวกับพระขุนแผนเคลือบกรุวัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันเป็นที่ทราบกันแน่นอนว่าสร้างโดยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แต่จะผิดกันก็ตรงความประณีตและเนื้อมวลสาร โดยกรุวัดบ้านกลางความประณีตจะด้อยกว่า ซึ่งอาจสืบเนื่องจากการเป็นการสร้างในช่วงทำสงคราม ต้องรีบทำการสร้างทำให้วัสดุในการทำความประณีตหยาบกว่าก็เป็นได้ และถ้าเป็นเช่นนั้น พระขุนแผนกรุวัดบ้านกลาง จะต้องสร้างขึ้นก่อนพระขุนแผนเคลือบกรุวัดใหญ่ชัยมงคลอย่างแน่นอน รวมทั้งพระพิมพ์อื่นๆ ที่แตกกรุออกมาพร้อมกันด้วย การค้นพบพระขุนแผนกรุวัดบ้านกลาง มีแตกกรุจากเจดีย์หลังพระวิหารเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมในบริเวณวัดบ้านกลาง เมื่อราวปีพ.ศ. 2447